ฉากกั้นห้องญี่ปุ่น เจ พี หนึ่งร้อย Japanese Folding Door เค ซี หนึ่งในผู้ผลิตฉากกั้นห้องญี่ปุ่น รุ่น เจ พี หนึ่งร้อย ด้วยรูปลักษณ์ใหม่ ใบฉากที่กว้างขึ้น แข็งแรงและทนทาน มาพร้อมฝาปิดใบบนใบล่าง ช่วยให้ฉากกั้นห้องญี่ปุ่นดูภูมิฐาน ป้องกันฝุ่นและแมลงลงไปในใบฉาก กรอบกระจกสีเดียวกับใบฉาก ทำให้ดูเรียบร้อยสวยงาม ไม่มีช่องว่างระหว่างเสาฉาก เพราะสามารถให้แสงลอดผ่านได้จากช่องกระจกอะคริลิก ด้วยรูปแบบบวกเข้ากับดีไซน์ที่หรูหรา จึงช่วยสร้างความมีระดับให้กับบ้านของคุณ ฉากกั้นห้องญี่ปุ่น ที เอช แปดสิบห้า Japanese Folding Door เป็นฉากกั้นห้องญี่ปุ่นอีกหนึ่งรุ่น ที่ได้รับความนิยม เพราะคุณสมบัติที่โดดเด่น นอกจากจะไม่มีช่องว่างระหว่างเสาแล้ว ยังช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งทาง เค ซี เลือกสรรแต่วัสดุที่มีคุณภาพ ใบฉากทำจาก พี วี ซี เกรด เอ และผ่านการเคลือบสาร ยู วี จึงทำให้ฉากกั้นห้องญี่ปุ่น รุ่น ที เอช แปดสิบห้า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณ ฉากกั้นห้อง พี วี ซี ฉากกั้นห้อง พี วี ซี เป็นอีกหนึ่งคำตอบสำหรับท่านที่ต้องการตกแต่ง หรือจัดแบ่งห้องให้เป็นสัดส่วนได้ตามที่ท่านต้องการ คุณสมบัติที่โดดเด่นของฉากกั้นห้อง คือชุดการใช้งานแบบเปิดกลาง ไม่มีช่องว่างระหว่างเสา ทำให้ปิดสนิท ไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอก ลูกล้อฉากไม่มีร่องรอยหมุดย้ำ ทำให้ดูเรียบร้อย เก็บฉากได้สนิททุกใบ รางฉากสีเดียวกับใบ ทำให้ไม่ต้องใช้ฝาครอบราง อีกทั้งยังช่วยลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ จึงช่วยให้ประหยัดค่าไฟฟ้าได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉากกั้นห้องของเราทำให้ท่านรู้สึกถึงความเรียบแต่ทันสมัย ที่สร้างสรรค์ความเป็นหนึ่งให้กับบ้านของคุณ